อ่ะมาทดสอบกันทีนี้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับ skill นะ อ่ะเบื้องต้นมี buff หน้าป้อมนะ แต่ว่าไม่ไม่เรียกได้ว่าไม่ไม่ค่อยจะ buff นะครับตัวนี้นะเอาจริง มาปล่อยมาแล้วก็มี buff ปึ้งอ่านี่นะครับ ถ้าไม่มี ranger ตัวใดอยู่ในตำแหน่งนะ ก็จะไม่ส่งใครไปเลยนะครับ แม้แต่ตัวเองนะสำหรับตัวบาวตัวนี้นั่นเองนะ แต่ถ้ามีตัวละครนะฮะอ่าลองดูลองดู นี่แน่เห็นไหมถ้ามีตัวละครที่เป็นพรรคพวกเท่านั้นนะจะกระโดดข้ามไปนะตาม skill ของเขาเนาะตัวนี้เนี่ยเขาเป็น buff หน้าป้อมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะอ่าค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะเพราะว่ามันจะส่งตั้งแต่หน้าป้อมเนี่ยไปขวางได้นั่นเองนะ ทีนี้มาดูก่อนมาดูกันนิดนึงนะฮะลองลองลองปล่อยดูหลายๆตัวปุ๊บนี่เห็นไหม เราเห็นเราลองสังเกตดู skill ของไอตัวอ่าบาวเนี่ยนะครับเหมือนมันจะเลือกนะเหมือนมันจะเลือกตัวกระโดดข้ามเนี่ยให้เป็นสายพลังแบบเป็นหลักเลยหรืออ่าจะ อ่าให้โยนไปเนี่ยเฉพาะตัว ranger ที่เป็นสายว่องไวหรือไหวพริบเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเลยนะนี่เราลองปล่อยหลายๆตัวก่อนปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็ยังเป็นสายพลังอยู่ไม่ว่าเราจะปล่อยมากี่ตัวก็ตาม หรือเราปล่อยมากี่ครั้งมันจะยังปล่อยอ่ามันมันจะยังแบบ อ่าโยกจะเรียกว่าไงดีอะ ส่งพวก นะครับมันจะส่งพวกไปเนี่ยเฉพาะตัว ranger นะที่เป็นสายพลังส่วนใหญ่นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะไม่ส่งสายอื่นไปเลยนะเรียกได้ว่าอัลกอริทึมของ skill นี้เนี่ยเออมันไม่ได้เขียนเอาไว้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันพยายามที่จะส่งเพื่อนที่เป็นสายพลังเนี่ยกระโดดไปก่อนนะแต่ถ้าแบบเฮ้ยไม่มีล่ะแต่ถ้าไม่มีล่ะลองดูดิ ปึ๊บอ่ะไม่มีเนาะแต่ถ้าเป็นแบบตัวอื่นล่ะเอาลองดูดิแบบเนี้ย ส่งใครปึ๊บนี่เห็นไหมระยะ skill กว้างขนาดเนี้ยมันก็ยังส่งสายพลัง มันไม่ได้ส่งสายว่องไวหรือไหวพริบนะทั้งๆที่เราปล่อยว่องไวกับไหวพริบเนี่ย มาแซมนะครับมาแบบมาที่จะมาวิ่งให้มันเทียบเท่าให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยตัวบาวสมก็ไม่ยอมที่จะส่งตัวละครที่เป็นสายอื่นไปนะครับจะเน้นทางฝั่งของสายพลังเท่านั้นในการปล่อยไปนั่นเองนี่เป็นไง